คนส่วนใหญ่ล้มเหลวนะครับไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะไร้วินัย โดยไม่รู้ตัวสิ่งที่รั้งคุณไว้ไม่ให้สำเร็จ ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โอกาส แต่คือวินัยที่หายไปจากชีวิตคุณต่างหาก คน 1%เข้าใจดีนะครับว่าวินัยไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือกลไกที่ฝึกได้ จนกลายเป็นอัตโนมัติในระดับจิตใต้สำนึก ชีวิตจึงเดินหน้าแบบไม่มีอะไรมาหยุดได้ และถ้าคุณยังสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงสร้างวินัยไม่ได้สักทีคำตอบทั้งหมดอยู่ในคู่มือนี้ครับ เตรียมตัวให้ดีเพราะต่อจากนี้นะครับ คุณจะได้รู้ว่าอะไรที่ขวางคุณอยู่ และวิธีสร้างวินัยแบบคน 1%ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล สาเหตุที่ใครหลายคนยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่ได้เป้าหมายที่ต้องการสักที ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีบางอย่างที่คอยรั้งคุณเอาไว้ และ mindset ที่เรากำลังจะคุยกันนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่จะมาปลดสิ่งที่รั้งคุณเอาไว้นั่นเอง สิ่งนั้นคือวินัย คนสำเร็จ 1%เขามี super discipline หรือว่าการมีวินัยแบบโคตรๆนะครับ ไม่ใช่วินัยธรรมดา หนักเอาเบาสู้ คิดแล้วทำ พูดแล้วทำ ทำจนเสร็จ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่ ไม่ว่าสถานะจะไม่เอื้อแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมีวินัย อะไรก็เป็นไปได้ ถ้าไร้ซึ่งวินัย อะไรก็เป็นไปไม่ได้นะครับ วินัยคือการตอบสนองอัตโนมัติในระดับจิตใต้สำนึกที่ฝึกฝนได้ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าถ้าอยากสำเร็จไม่จำเป็นต้องฉลาดกับคนอื่น แต่ต้องมีวินัยมากกว่าคนทั่วไป วินัยคือการทำสิ่งที่ควรทำแม้ว่าเวลานั้นจะไม่มีอารมณ์หรือว่าจะไม่ได้อยากทำก็ตาม แม้ว่าเราทุกคนจะรู้นะฮะว่าวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญและควรใช้ชีวิตอย่างมีวินัยมากๆ แต่แปลกใจไหมฮะว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถสร้างวินัยให้กับตัวเองได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีวินัยหรือเปล่า อย่างไมเคิลจอร์แดนนะครับนักบาสเกตบอลที่ได้รับการยอมรับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเขาเป็นคนเดียวที่ทำแชมป์ NBA 6 ปีซ้อน โดยไม่เคยมีใครทำได้เลยจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน คนส่วนมากคิดว่ามันคือพรสวรรค์ แต่คน 1%เข้าใจดีเลยนะว่าไม่ใช่ มันคือพรแสวงล้วนๆ เบื้องหลังของความสำเร็จนั้นมาจากวินัยในการซ้อมอย่างหนักมากกว่าคนทั่วไปหลายร้อยเท่า หลายคนพูดว่าเขาเป็นตำนานได้ก็เพราะเขาเก่ง แต่ตัวเขากลับบอกว่าที่เขาทำได้แบบนี้ เป็นเพราะเขาคิดเสมอว่าเขายังไม่เก่งต่างหากเขาจึงมุ่งมั่นพยายาม ฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่าต้องเก่งขึ้นอีก หลังฤดูการแข่งขันที่แสนเหน็ดเหนื่อยนะครับนักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนท่องเที่ยวหรือว่าผ่อนคลายในรูปแบบต่างๆ แต่ไมเคิลจอร์แดนเขายังคงฝึกซ้อมต่อ และทุกครั้งที่ซ้อมเขาก็จะคิดว่าตอนนี้กำลังแข่งจริงอยู่ เพื่อที่เวลาแข่งจริงจะได้รู้สึกปกติไม่ได้ตื่นเต้น ในวันหนึ่งเนี่ยเขาชูตมากกว่า 1,000 ลูกนะครับแม้ในวันที่อายุมากขึ้นก็ตาม เขาก็พบว่าตัวเองเล่นแบบเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเขาก็จะพยายามฝึกซ้อมในสิ่งใหม่ๆ และก็พัฒนาจุดที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดี นี่แหละครับคือยอดวินัยที่ทำให้เขามาไกลได้ขนาดนี้ การทำดีตอนคนเห็นไม่ใช่เรื่องแปลก การที่เขาเล่นดีต่อหน้าผู้คนมากมายก็เป็นผลพวงมาจากวินัยในการฝึกซ้อมตอนที่ไม่มีใครดูเขาเลยนะครับ การนั่งหลังตรงต่อหน้าครูไม่ใช่เรื่องยาก แต่การนั่งหลังตรงทั้งๆที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละครับ คือวินัย ความจริงแล้วทุกคนอยากจะมีวินัยกันทั้งนั้นจริงไหมครับ แต่มันมีสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบไร้วินัย ซึ่งหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ตัวเองไม่มีวินัย เพราะว่ายังมีสาเหตุเหล่านี้อยู่ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอะไรที่ทำให้คนเราไม่มีวินัยจนติดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วอย่าลืมเช็คด้วยนะว่าคุณเองอยู่ในข้อไหน
ข้อที่ 1 ติดอยู่กับอดีต หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าเขาปล่อยให้อดีตยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ หนึ่งในสาเหตุที่คาดไม่ถึงก็คือการดื้อเงียบ หลายคนที่พ่อแม่เข้มงวดกับคุณมาก สิ่งที่คุณตอบสนองออกไป จึงทำได้เพียงแค่การดื้อเงียบ ก็คือไม่ทำตามหรือว่าไม่ทำทันที ถ่วงเวลาไว้สักหน่อย อย่างเช่น พ่อแม่สั่งให้ทำการบ้าน คุณก็ยังไม่ทำเพราะรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะ หรือว่าอยากจะต่อต้านแบบนี้นั่นเอง แม้ว่าวันนี้คุณโตแล้วนะครับ พ่อแม่ก็ไม่ได้ยุ่งกับคุณแล้ว แต่คุณยังติดนิสัยดื้อเงียบอยู่ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว จนทำให้คุณกลายเป็นคนที่ผลัดวันกันพรุ่งแบบนี้นั่นเอง ข้อที่ 2 ก็คือการกลัวความสำเร็จ แปลกใจใช่ไหมครับ มันมีด้วยเหรอคนที่กลัวความสำเร็จบอกเลยนะครับว่ามีครับ เพราะคนบางคนมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าสำเร็จเท่ากับภาระ เขาคิดว่าคนสำเร็จจะต้องเหนื่อย จะต้องลำบาก จะต้องแบกโลกไว้ทั้งใบ จิตใต้สำนึกของเขาไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้น เลยไม่ยอมลงมือทำให้ตัวเองสำเร็จสักที ถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราสามารถแก้ไขได้ ด้วยการใส่ภาษาให้ตัวเองใหม่ อย่างเช่น จากที่เคยบอกตัวเองว่าสำเร็จเท่ากับภาระ นี่คือภาษาที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็จะคอยฉุดคุณไว้ไม่ให้สำเร็จนั่นเอง ดังนั้นนะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนภาษาจากลบให้เป็นบวก อย่างเช่นสำเร็จก็เท่ากับช่วยคนได้เยอะสำเร็จก็เท่ากับสบาย แบบนี้เป็นต้นครับ ข้อ 3 คือกลัวความล้มเหลว ตรงข้ามกับข้อ 2 เลยนะครับ คนเหล่านี้คิดว่าถ้าพยายามทำแล้วล้มเหลวล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็จินตนาการถึงชีวิตที่ล้มเหลวต่างๆ นานาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เขาจึงไม่กล้าลงมือทำเพราะถ้าทำแล้วไม่สำเร็จ ฉันก็จะโดนด่าเละแน่เลย จึงใช้ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาบ้าง ก็คือการผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนั่นเอง ข้อ 4 กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง จึงทำให้ตัวเองเลื่อนการลงมือทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น หลายคนอยากจะลาออกจากงาน แต่ที่ไม่กล้าเพราะกลัวว่าพ่อแม่จะคิดยังไง กลัวว่าเพื่อนจะพูดยังไง หรือว่ากลัวว่าแฟนจะกังวลไหม ถ้าเจ๊งมาจะมีคนซ้ำเติมหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณไม่กล้าลาออก หรือว่าไม่กล้าลงมือทำอะไรสักที ต่อมาข้อ 5 โดนเวลาหลอก ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ มีตัวเรียกกันทำรายงานส่งระหว่างธันวาคม ปี 2018 ถึงกรกฎาคม ปี 2019 และก็มิถุนายน 2018 ถึงธันวาคม 2018 คุณคิดว่าข้อไหนมีเวลาเยอะกว่ากันครับ ซึ่งถ้าดูกันดีๆแล้วหากมันเท่ากันเลยนั่นก็คือ 6 เดือนเท่ากัน แต่เมื่อคนส่วนใหญ่เห็นข้อแรกว่าเป็นคนละปี ก็จะรู้สึกว่ายังอีกนานเลย ยังมีเวลาแบบนี้ก็เลยจะชะล่าใจไม่ลงมือทำสักทีนั่นเอง ต่อมาข้อ 6 คือการมี mindset แบบผู้แพ้ ก็คือความคิดของเขามีแค่ได้กับไม่ได้สำเร็จกับไม่สำเร็จเพียงเท่านั้นครับ อย่างเช่น ต้องลดน้ำหนัก 10 กิโล คุณก็จะเริ่มมีความคิดแล้วว่ามันยาก อยากจะมีเงิน100 ล้าน ก็คิดว่ามันยากก็ไม่ทำหรอก วิธีการแก้ก็คือนำเป้าหมายนั้นมาซอยย่อยนะครับ อย่างเช่น ลดน้ำหนัก 10 กิโลเหรอ งั้นก็คิดแค่เดือนละกิโลก็แล้วกัน แบบนี้ก็จะช่วยได้มากครับ ข้อ 7 คือการกดดันตัวเองมากเกินไป ซึ่งหลายคนก็ไม่รู้ตัวนะครับ และที่สำคัญนานวันไป มันก็จะลากคุณไว้โดยที่ไม่มีทางรู้ตัวเลย อย่างเช่น เพราะคุณคิดว่าฉันเก่งไม่พอ ฉันดีไม่พอ ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันก็ไม่ต้องทำหรอก ไปดูทีวี ไปดู Netflix ดีกว่า ต่อให้สิ่งนั้นดีแค่ไหนนะครับ แต่จิตใต้สำนึกบอกว่า แกทำไม่ได้หรอก คุณก็จะไม่ทำครับ วิธีเปลี่ยนก็คือคุณจะต้องมีเมตตาต่อตัวเอง เปลี่ยนจากกดดันตัวเองเป็นให้กำลังใจ เหมือนเวลาที่คุณเชียร์แฟนคุณที่เพิ่งคบกันใหม่ๆนะครับ เขาทำอะไรก็ดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยครับ แค่เปลี่ยนเป็นคุณว่าเธอทำได้ เธอทำได้ เธอพลาดก็ยังน่ารักเลย ต่อมาข้อ 8 ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ซึ่งคนส่วนมากเป็นแบบนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของชีวิต ก็จะไม่เห็นคุณค่าของเวลาเช่นกัน
เพราะความจริงแล้วมันคือเรื่องเดียวกัน ถ้าเวลาของคุณหมดก็เท่ากับชีวิตของคุณจบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็รู้คุณค่าของเวลา คุณก็จะไม่มัวเสียเวลาไปทำอะไรไร้สาระ เพราะเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของคุณ 1%เขารู้ว่าเขามีเวลาจำกัดบนโลกใบนี้ ดังนั้นเขาต้องทำให้คุ้มค่าที่สุด อย่างที่สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวสุนทรพจน์ให้กับนักศึกษาจบใหม่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะฮะ ก็เขาบอกว่าคุณนายเวลาบนโลกนี้จำกัด เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น เพราะคุณ peak 9ช่วงเวลาที่คุณเปราะบางที่สุด ประกอบไปด้วยช่วงเวลาที่คุณหิวครับ ช่วงเวลาที่คุณโกรธ ช่วงเวลาที่คุณเหงา และก็ช่วงเวลาที่คุณเหนื่อย อาจจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นๆง่ายๆนะครับ แต่นี่แหละคือตัวการสำคัญที่รั้งคุณไว้ไม่ให้ทำอะไรสักที วิธีแก้ก็ง่ายเลยครับ ก็ลองเช็คดูนะว่าคุณกำลังเกิดอาการอะไรอยู่ ถ้าเกิดหิวก็กินซะ กินของดีด้วย ถ้าโกรธก็ปล่อยวาง ถ้าเหงาก็ออกไปหาเพื่อนไปหากิจกรรมทำ ถ้าเหนื่อยก็พัก แก้ไขง่าย ๆ แบบลงไปตรงมาแบบนี้แหละ เมื่อคุณหายแล้วคุณก็จะมีแรงมีพลังกลับไปลุยกับชีวิต วินัยจะทำให้คุณสะสมความสำเร็จสม่ำเสมอจนกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ถ้าวันนี้คุณยอมรับว่าคุณไม่มีวินัยหรือมีวินัยที่ยังไม่มากพอ ก็มีวิธีเพิ่มวินัยแบบคน 1%มาฝากนะครับคำว่า self discipline แปลว่ามีวินัยในตนเองคำที่สำคัญกว่าคำว่าวินัยคือคำว่า self หรือว่าตนเอง วินัยคือ choice นะครับ มันเป็นการเลือกอย่างหนึ่ง คุณมีอำนาจ 100%ที่จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณ 100%เลยครับ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วแล้วมีวินัยมาเลย แต่คุณเลือกที่จะเพิ่มมันได้ หลายคนสงสัยนะครับว่าการสร้างวินัยให้เป็นนิสัยได้ จะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ตามผลการวิจัยก็คือ 18 วัน 21 วัน 66 วัน หรือว่า 254 วัน แต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจงานวิจัยหรอกนะครับ เพราะวินัยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันตลอดชีวิตอยู่แล้ว เลิกทำเมื่อไหร่นั้นก็ไม่เรียกว่าวินัยแล้วครับ ทีนี้มาดู 9 วิธีในการสร้างวินัยให้ถาวรกันนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือแน่นอนว่าเราจะต้องเริ่มจากการมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน เป้าหมายที่ชัดเจนทั้งละเอียดและยาก ยากก็คือสิ่งของละเอียดก็คือข้างในนะครับ อย่างเช่น ฉันเก่งขึ้น ฉันดีขึ้น ต่อมาข้อ 2 ก็คือการ reprogram นะครับ เพื่อให้มันเป็น automatic ครับ คือการใช้คำพูดซ้ำๆ ย้ำลงไปให้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกจนเราเชื่อ และเทคนิคนี้ก็คืออย่าไปโฟกัสว่าจะแก้สิ่งไม่ดี แต่ให้โฟกัสสิ่งที่ต้องการเลย อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันจะไม่ขี้เกียจ ก็ให้พูดว่าฉันเป็นคนขยันไปเลยนะครับ ต่อมาข้อ 3 ก็คือมีแผนการที่ชัดเจนว่าเป้าหมายที่ต้องการคืออะไร และ action ที่ต้องทำชัดเจน action นี้ไม่ใช่แค่ action ธรรมดา แต่มันเป็น keystone action นะครับ ก็คือการกระทำบางอย่างที่จะส่งผลเป็น domino effect ส่งผลไปยังเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตของคุณด้วย อย่างเช่น เมื่อออกกำลังกายแล้วทำให้กินอาหารดีขึ้น หลับดีขึ้นช้อปปิ้งน้อยลงเพราะว่าได้รับฮอร์โมนความสุขเพียงพอแล้ว ก็จะทำให้ประหยัดขึ้น หุ่นดีมากยิ่งขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้น ข้อ 4 คือการรับผิดชอบ รู้ว่าอะไรควรทำก็ต้องทำ อะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ทำ ควรมีการลงโทษตัวเองด้วยนะครับ อย่างเช่น ปรับเงินเมื่อไม่ทำตามกฎที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็นำเงินที่ได้ไปทำบุญหรือว่ายกให้คนอื่น แล้วก็ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้
และก็ควรที่จะเป็นจำนวนที่มากพอ ให้คุณไม่กล้าผลัดวันประกันพรุ่งอีกเลยนะครับ อย่างเช่น ครั้งละ100หรือว่าครั้งละพันไม่ใช่แค่ 1 บาทหรือว่า 5 บาทแบบนี้มันก็อาจจะไม่สะทกสะท้าน ข้อ 5 คือการสร้างองค์ประกอบชีวิตให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่อยากได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าไม่ชอบอ่านหนังสือ ก็อาจจะใช้วิธีในการซื้อหลายเล่ม แล้วก็วางไว้หลายจุดเพื่อดักตัวเอง หรือว่าอาจจะมี audiobook หรืออาจจะมีอีบุ๊กอีกก็ได้ ไม่ว่าจะไปตรงไหนก็เจอเจอ แล้วก็ต้องหยิบมาอ่านแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ 6 คือ start small and simple นะครับ ซอยเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย อย่างเช่น จากที่ไม่เคยวิ่งเลย ตั้งใจจะวิ่งมาราธอนให้ได้ โดยเริ่มจากวิ่งให้ได้วันละ 500 เมตรถึง 1 กิโล หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ยังได้ ขอให้ได้เริ่ม และก็ค่อยๆ เพิ่มเป็นต้น ข้อ 7 กฎของค่าเฉลี่ยก็จงรายล้อมไปด้วยเพื่อนที่มีวินัย ข้อ 8 แสร้งทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง เราจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ fake it until you make it นะครับ หรือจะเรียกว่าฝึกฝืนจนชินก็ได้ ข้อ 9 ก็คือทำข้อ 1 ถึง 8 ซ้ำไปตลอด ต่อมาคือกฎข้อ 5 วินาทีนะครับ ซึ่งกฎ 5 วินาทีนี้จะทำให้คุณสามารถสำเร็จมากยิ่งขึ้นทำงานได้เข้าเป้ามากยิ่งขึ้น
มีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะกฎนี้จะลดอัตราการผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งการผลัดวันประกันพรุ่งนี้เองครับ เป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์เลยใช่ไหมครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะครับ สมองของคนเรานั้นถูกดีไซน์มาเพื่อปกป้องร่างกายหรือว่าปกป้องเราให้อยู่รอดปลอดภัย ซึ่งความจริงสมองมันหวังดีกับเรานั่นแหละครับ มนุษย์เราถูกออกแบบมาให้ทำแค่ไม่กี่อย่างก็คือสืบพันธุ์แล้วก็อยู่รอด การที่เราจะอยู่รอดได้ก็ต้องไม่ทำอะไรที่เป็นอันตราย แล้วอะไรบ้างที่สมองถือว่าเป็นอันตรายก็คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือ comfort zone นั่นเอง แล้ว comfort zone คืออะไร comfort zone คือสิ่งที่ทำแล้วคุณไม่อึดอัดทำแล้วสบายใจแล้วก็ชิน ยกตัวอย่างเช่น แปรงฟันดื่มน้ำดูทีวีเล่น Facebook เล่น IG ส่งไลน์อะไรแบบนี้แหละครับ นี่แหละคือ comfort zone ซึ่ง comfort zone ของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ทีนี้อะไรก็ตามที่มันเกิน comfort zone ของคุณไป สมองจะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นอันตรายแล้วมันก็จะคอยหาเหตุผลดึงคุณกลับมา เหมือนกับว่ามีเสียงเตือนตอนไปปล้นธนาคาร อารมณ์ณประมาณนั้นเลยครับ มันจะคอยให้เหตุผลว่าอย่าไปทำนะ เพื่อให้คุณได้อยู่ใน comfort zone ตลอดไป เมื่อคุณอยู่ใน comfort zone คุณก็จะทำอะไรแค่แบบเดิม แล้วผลลัพธ์ก็จะได้แบบเดิมก็คือปลอดภัย แต่นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนส่วนมาก จึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไม่สามารถออกจากกรอบนี้ได้ ซึ่งถ้าคุณไปดูคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาสามารถทลายกำแพง comfort zone นี้ออกไปได้ ในหนังสือบอกว่ามีวิธีง่าย ๆ วิธีเดียว ที่จะสามารถทำลายข้อจำกัดเหล่านี้ได้ก็คือ การใช้กฎ 5 วินาที และมันใช้แบบนี้ครับ ก็คือการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วก็ลงมือทำเลยนะครับ ห้ามนับ 1 ไปถึง 5 เด็ดขาดมันไม่ work ครับ เหตุผลก็เพราะว่าการนับถอยหลังมันจะทำให้สมองโฟกัสมากกว่า ถ้าชอบเนื้อหาพัฒนาตนเองแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ฟังในทุกๆวันครับ